มึงไงยัดแม่
พี่เห็นพี่เห็นเป็นพี่พี่ก็ไม่ยอม
ไอ้สัตว์ยัดแม่
เออเออเป็น
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูบอกไว้ก่อน
เออเป็นพี่พี่ก็ไม่ยอม
มันชื่ออะไรนะ
ปืนมาปืนมา
ไม่ได้ปืนคนละกระบอกกับกูว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูจักปืนไหม
ปืนปืนคนละบอกกับกูว่ามาเด้นะถอดกุญแจผมเลยปืนคนละบอกกับกูว่า ปืนมึงคนละกระบอกกับกูว่า ฮะ คนละกระบอกกูว่า ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์กับมันดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กับมัน
ฮะมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรมึงบอกกูก่อนเลย มึงชื่ออะไรอ่ะ มึงชื่ออะไรอ่ะ ฮะ มึงชื่ออะไรไอ้ควายมึงใส่ชุดตำรวจแต่มึงตุ๊ดไอ้ยัดแม่ไม่กล้าบอกชื่อไอ้ควายมึงอย่ามาใส่ชุดตำรวจเลยนู่นมึงเป็นโจรเหยสัตว์
ด่าเขาอ่ะ
นี่มึงดูมือกูนี่ ไอ้สัตว์ กูนักเลงพอมีดคนละเล่มกับกูได้ไอ้สัตว์ ไขว้ไขว้มือกูได้มาดิ
เดี๋ยวขึ้นไปที่ต่อยดีกว่า
นี่ไม่ต้องไปที่ต่อยมีดคนละเล่มเลยได้ตายไปรู้ค่า
เด็กๆมีดมาเด็กๆไป
เว้ย
เด็กๆไปปีนมีดเด็ก
เห็นแม่พุ่มกับนี่พุ่มกับดูลูกน้องพุ่มกับด้วยนะเห็นแม่มึง มึงมึงแค่มึงยังไม่มียศเที่ยเลยมึงมาทำกับกูอย่างนี้หน้าหีสัตว์ไม่ใช่พี่พี่พี่ต้องเข้าใจผมใช่ไหมล่ะลูกลูกน้องพี่มาทำผมนี่ว่าขัดขาเห็นแม่มึงทุยสัตว์เห็นแม่มึงเพิ่งเข้ามาตำรวจก็ไปกูก็ไม่รู้อ่ะ เห็นแม่ฟังกูนักข่าวกูหมดเลยอ่ะ นี่นี่เพิ่งเพิ่งพ่อไป
อ่ะ
เคลียร์พี่ตรงฉันว่า
จะไปอาบบ้างลูก
นี่มึงเจอกูแน่กูบอกมึงชื่ออะไรวะ มึงชื่ออะไร
จะไปอาบบ้างลูก
นี่มึงเจอกูแน่กูบอกมึงชื่ออะไรวะ มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไรวะ
ไปเข้าไป
ฮะ มึงชื่ออะไรอ่ะ มึงบอกกูก่อนดิมึงชื่ออะไร มึงกล้าเปล่า
ๆไม่ใช่เพื่อนเล่นเว้ย
มึงอ้าวกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงเลย
ไม่ใช่เพื่อน
แล้วกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
เข้าใจป่ะกูไม่ใช่เพื่อนมึง
อ้าวลูกมึงต่อยกูเปล่า
อืม
เอาลูก
ไอ้สัตว์ นี่มึงเก๋าจริงนะมึงบอกชื่อมาแล้วไอ้ลูกกะหรี่สัตว์อีตุ๊ด เย็ดแม่ ห้องใจมึงเจอกูนี่ คนละเล่มคนละเล่มมาเปล่าคนละกระบอกก็ได้คนละกระบอกเอาเปล่า เอาเปล่า
หนอนเอ้ย
เอาเปล่ามึงเอาเปล่า
ไปลูก
นี่ผมผมขอปืนคนละกระบอกได้ไหมล่ะ มึงลั่นกูเปล่า มึงลั่นกูเปล่า ไอ้สัตว์ มึงนึกว่ามึงเฟี้ยวเหรอกูดูยศมึงก็รู้ไอ้เหี้ยไอ้กระจอก ไอ้กระจอกมึงดูปากกูไอ้กระจอก
ไม่ค่อยพ่อเสียใจทำไมวะฮะ
มองหน้าพ่อไว้ก่อนหนอนนะเชื่อพี่ต้อง
เออ ทำไมเรา
ไม่ใช่พี่ต้องดูมันทำกับผมดูมันทำกับผม
พี่เห็นพี่เห็นเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
เราพัฒนาจิตใจ
ไม่เคลียร์เนี่ยกูจะเคลียร์มันไอ้สัตว์
เออเออโอเค
นี่กูนี่ทำไมอะรถตำรวจอะ
เฮ้ย
เอาหน้าลูก
นอนทำนี้
นี่หนูดูพ่อหนูดิ
นี่เราล็อกล็อกกุญแจมือผมแม่
เมีย
นี่ผมถ่ายไปเลยพี่ผมถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
หนูดูพ่อ หนูดูพ่อหนูก่อนหนอน
นี่ นี่ผมประชาชนครับผมประชาชน
เออ
ที่แม่มึงมาทำกับกูอย่างนี้มึงก็ไม่ถูกไอ้สัตว์ แม่มึงมาทำ
หนูดูพ่อหนูก่อนลูก
มึงมาทำอย่างนี้กูไม่ถูกแม่เด็ด